สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกระเป๋าป้องกันการโจรกรรมนะครับของยี่ห้อ Pacsafe นะครับชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Coversafe X หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมตัวของ Coversafe X หนึ่งร้อย นะครับขนาดฟังก์ชันนะครับก็คือขนาดของเขาเนี่ยความยาวของเขาเนี่ยความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับความสูงนะครับความสูงจากบนถึงล่างนะครับผมอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับเป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับไว้สำหรับซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ก็มาด้วยฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะเต็มเช่นเดียวกันนะครับเหมาะสำหรับการเดินทางต่างประเทศนะครับหรือว่านักกีฬาปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมเป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับสังเกตซิปนะครับซิปค่อนข้างที่จะทำมาตัวค่อนข้างเล็กนะครับเพื่อให้หยิบจับค่อนข้างที่จะยากเนื่องจากถ้าเกิดสมมุติเราไว้ข้างหลังเนี่ยเวลามีคนมาล้วงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หยิบจับเนี่ยค่อนข้างที่จะล้วงค่อนข้างยากเพราะมันจะมีตัวปิดอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับก็คือปิดเรียบร้อยนะครับกว่าเขาจะมาล้วงกระเป๋าเราเนี่ยมันก็จะทำค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ กว่าจะรูดนะครับรูดออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยด้านในนะครับด้านในก็จะมีเป็นแบ่งด้วยกันสองช่องนะครับช่องด้านหน้าสามารถใส่ อุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับเป็นเอกสารหรือว่าเป็นธนบัตรนะครับเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับด้านหลังเนี่ยมันจะเขียนว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี อาร์ เอฟ ไอ ดี คืออะไรนะครับ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็คือการป้องกันการโจรกรรมพวกข้อมูลบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับผมพวกพาสปอร์ตที่ดูดเป็นสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไปทำบัตรปลอมนะครับก็คือสามารถใส่ช่องนี้ป้องกันการสแกนได้นะครับส่วนด้านนอกนะครับด้านนอกก็คือมันจะมีผ้าหนึ่งชั้นนะครับแต่ชั้นที่สองเนี่ยมันจะมีเส้นลวดตะข่ายเล็กๆนะครับเส้นลวดตะข่ายก็คือเป็นเส้นลวดตะข่ายแบบนี้นะครับ แต่มันจะเล็ก แต่มันจะเล็กกว่าตัวตัวรุ่นนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว demo นะครับที่ผ่าออกมาให้ดูนะครับก็คือเส้นลวดมันจะเล็กกว่านะครับถ้าเกิดมีคนมากรีดเรานะครับก็ไม่สามารถหยิบของด้านในออกไปได้นะครับผมไม่สามารถหยิบของด้านในออกไปได้นะตัวด้านในนะครับก็จะมีแค่สองช่องนะครับเป็นสองช่องโล่งๆนะครับไว้สำหรับใส่ของมีค่านะครับพกติดตัวเรานะครับผมเป็นสองช่องโล่งๆนะครับมีซิปทางเดียวนะครับ นะครับพับเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดเราไว้ด้านหลังนะครับไว้ด้านหน้าก็ไว้ใน พวกใต้เสื้อผ้าอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับตัวสายนะครับตัวสายก็จะมีเส้นลวดที่จริงจะมีเส้นลวดสลิงเล็กๆแบบนี้ครับ แบบตัว demo นะครับจะมีเส้นลวด ตีขนานคู่กันอยู่นะครับป้องกันคนกระชากนะครับป้องกันคนกระชากก็จะมีสาย ป้องกันคนกระชากอยู่สายสามารถปรับได้ค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับค่อนข้างที่จะยาวนะครับสำหรับ เอวคนเอวใหญ่ๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน นะครับหรือว่าใครเอวเล็กๆก็สามารถใช้งานก็ได้นะครับก็ปรับให้มันเล็กได้เอวผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นผ้าค่อนข้างที่จะนุ่มนวลก่อผิวค่อนข้างที่จะมากนะครับสังเกตจะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับเวลาใส่ไปนานๆก็จะทำให้รูพวกนี้มันก็จะสามารถระบายอากาศได้ง่ายนะครับไม่อับชื้น นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการปลดล็อกนะครับ เวลาเราจะนำมาคาดเอวเนี่ยทำได้วิธีไหนนะครับ ตัวนี้มันจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆมียางยืดอยู่นะครับ มันจะยืดอยู่ในนิดๆนะครับเราก็กดนะครับ กดสองมือนะครับ มันจะปลดออกแบบนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ หรือว่าเราจะคาดอกคาดเอวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะลักษณะแบบผมนี่ก็ได้นะครับ ก็คือคาดเอวนะครับ เวลาไปสถานที่ต่างๆนะครับ ใส่ของมีค่านะครับ แล้วเราเอาเอาเสื้อผ้าปิดลงอีกชั้นหนึ่งนะครับนำเสื้อผ้าปิดลงอีกชั้นหนึ่งก็อยู่ภายในใต้ตัวของเราเรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ หากใครสนใจกระเป๋ารุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ